โอ้ยสุดยอดสุดยอด เอาคนต่อไปพร้อม เว้ยรอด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 
อ้าว ลงมา
ต่อไปครับต่อไป
พร้อมนะ
พร้อมหมดเอ็ก เอ้ย ตายตายตาย เดี๋ยวดูลูกเสืออาร์ตมั่ง
เอาใครตัวเล็กมาก่อนเอา
ก๊อปเกาะกระโดด
เอานะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอยหลังไปหน่อยแล้ววิ่งมาปุ๊บกระโดดเกาะเลย
พร้อมยัง
เอา ไอ้กระโดด ต่อไปต่อไปจุดไคลแม็กซ์เราอยู่ตรงนี้นี่แหละลุงเนตรเหรอลุงเนตรเหรอ เฮ้ย โอ้โห ต่อไป ศิวัฒน์
ไปก่อน
เดี๋ยวพร้อม
วัดโดดไปยัง เอาอาร์ตมา
ไปแล้วอาร์ตอาร์ต โอ้โหครับเลอะแค่หนึ่งขา
เอามากุ๊กดิกุ๊กยัง
หกเอาให้ดีนะปะหกเอาเร็ว เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อย่างนี้ถือว่าไม่ผ่าน
ต้องโหนต้องโหน
ต้องกระโดดเกาะเชือกทีละข้ามให้ได้
บอกแล้วไม่ทัน
ไม่ผ่านล็อกเงี้ยเอาไหม
1 2 3
เฮ้ยเฮ้ยไม่ผ่าน กระโดดเกาะแล้วโหนเลยโหนเลย กระโดดสองมือโหนเลย
ปาเปิ้ลมาก่อน
เอา เฮ้ยปลาปลาปลา
ยังไม่ได้ปล่อย
ยังไม่ทันถึงไหนเลยตกซะแล้ว
มองเชือกอะเชือกมาหา